เดือนสามเพิ่นไขประตูเล้าเด็งดอนผู้เฒ่ามาเอาบุญเขาจี สืบฮีตฮอยตามประเพณี เป็นวิถีชนชาวอีสาน เมื่องานมาเอาเข้าขวัญสนุกสนานเบิกบานอุรา
มื้อออกใหม่สามค่ำเดือนสามมื้อที่กบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี้บักขามป้อมแสนส้มกะเหลาหวาน บางสำนวนเพิ่นก็สิต่อว่ามื้อแม่ม่านท้องแวบคกโป่งใบหัวคิงไคออกดอก ปกติคันแม่นบุญเดือนสามตามฮีตสิบสองนี่สิเข้าช่วงบุญข้าวจี่เด้ครับ แต่ว่ามื้อออกใหม่สามค่ำเดือนสามก็มีอีกหนึ่งประเพณีซึ่งเพิ่นเปรียบเปยอุปมาผญาวังหันว่ากบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี้หมากขามป้อมแสนส้มกะเหลาหวานคือเป็นความอัศจรรย์เป็นมื้อแห่งความอุดมสมบูรณ์หลังจากคนอีสานของเฮาเขาขึ้นนาป่าขึ้นเล้าก็สิมีพิธีกรรมเพิ่นเอิ้นว่าฟ้าไขปองทางฝน คันฟ้าฮ้องในมื้อออกใหม่สามค่ำเดือนสามผู้เฒ่าโบราณเพิ่นที่มีสโลกทำนายพยากรณ์ฝนคล้ายๆพิธีกรรมแรกนาขวัญของภาคกลางนั่นเองนะครับพี่น้องคนอีสานของเฮาคือกันครับสิถือเอามื้อนี้ในการเลี้ยงผีปู่ตาสู่ขวัญเขาสู่ขวัญเล้าบูชาพระแม่โพธิ์ศพเอาขี้งัวขี้ควายลงไฮ่ลงนาเป็นการปรับพื้นดินเพื่อพักดินให้ความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาก็เลยเกิดประเพณีบุญเบิกฟ้าความเชื่อสมัยก่อนคนอีสานเฮานับถือผีถือพราหมณ์สมมุติให้สิ่งต่างๆมีเทพเจ้าประจำโตเบิดบ่ว่าสิเป็นดินก็มีพระแม่ธรณีน้ำก็มีพระแม่คงคาเขาก็เป็นพระแม่โพธิ์ศพต้นไม้ก็เป็นรุกขเทวดาถือว่ามีความเชื่อแบบเทวนิยมคือศาสนาพราหมณ์ แต่ถามว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาบ่อาจสิบ่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงครับแต่ว่ามันก็สิมีพิธีกรรมเช่นการถวายข้าวเปลือกเพิ่นก็สิเอาข้าวเปลือกไปถวายวัดเอาวัดไว้ถ้าดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ให้ไวยาวัจกรรับไว้เห็นบ่ครับมันก็มีความเชื่อมโยงมายังพระพุทธศาสนามีความเป็นพหุวัฒนธรรมเพราะว่าบ่ว่าสิเป็นมื้อใดก็ตามบ่ว่าสิเป็นออกไม้สามคำสี่คำห้าคำคันเฮาเฮ็ดกรรมดีศาสนาพุทธก็เชื่อว่านั่นแหละฤกษ์ดีรุ่งดีขณะดีบ่ว่าสิมื้อฤกษ์ดีตามคัมภีร์ตำราดีปานใดก็สร้างคันเฮาเฮ็ดความชั่วมันก็บ่แม่นฤกษ์ดีรุ่งดีขณะดีในพระพุทธศาสนาแต่แล้วการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีหรือบอกต่อความงดงามทางประเพณีของพี่น้องชาวอีสานชาวลาวที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเขานะครับตั้งแต่เกิดจนตายอันนี้ก็ควรแก่การรักษาสืบทอดเว้าสู่ลูกสู่หลานเหตุปู่บ่ให้ยาเหตุย่าบ่ให้เสียคือเพิ่นว่านั่นล่ะเฮ็ดดีไว้เพื่อลูกทำถูกไว้เพื่อหลานฉะนั้นแล้วพญาที่บอกว่าเมื่อออกใหม่สามค่ำเดือนสามกบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี้บักขามป้อมแสนส้มกะเหลาหวานมื้อแม่ม่านท้องแวบคกโปงใบหัวคิงไข่ออกดอกเป็นการเปรียบเทียบว่าเป็นมื้ออัศจรรย์เป็นมื้อแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ
ว่า นสีสีมสีสี เมื่อนี้เป็นเมื่อสารวันดีกวันดินทิ้งอวมุตตันโสงตกอันนี้ละแม่นตกไม่จานกะขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วผู้นั้นตกแต่งแล้วปัจจุบันสัพพสันมีทุงสิงสร้างมามิงว่าควายผาสูตรมีมีเส้นได้ฝ่ายอันนี้ได้มาจางพระอินทาที่ลาดเล่าละประทานลงมา มาสู่แขนมาสู่ควันละสถาหน่อยนานเดียนลันดานด้วยเงินทองทางเข้าของดูลายหลากขันบ่อืดบ่อยากนาน้ำปูปลาปิ่งจีทุกทวนเทียนั้นละพานตกละไม่ละคำตกแต่งแล้วเหียบย่อมา